นึงค่ะ วิธีการกินนี่
โอ้โห
นิดนิดนึงนิดนิดนึงค่ะ
ใส่ดัง
ปุ้ยจะกินหลายได้มันหมด <laughs> แซ่บบ่แซ่บแซ่บอันนี้ต้มน้องงัวค่ะ ครัวนางน้อยชาแนลนะคะสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอันนี้ น้องวัวค่ะ เอา โอ้ย มักกะสามันนี่ ค่ะขนาด สิต้มน้องงัวค่ะมื้อนี้ โอ้ ของแซ่บเด้อค่ะเด้อนี่ เอองัวออกลูก เตรียมเครื่องแล้วเดี๋ยวถ้าเบิ่งต่อไป กำลังมาเอาน้ำอยู่นี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ดูค่ะเด้อนี่ โตนลงละ ปดขักขนาดหนึ่งเข่าพร้อม โอ้ อย่างคักเลยค่ะ ปดอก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 ต้มน้องวัวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ ของแซ่บอันนี้ พี่น้องเอ้ยมึงดูนี่ ต้มสุกแล้วโอ้ยแน่นอัดปัดอยู่ เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ พูดแล้ว บัดนี้สิมาซอยแล้วค่ะสิมาซั่วแล้วบัดนี้ ใส่ผักหอมผักแพรว ผักแพรวถึงกำลังไปเก็บอยู่
ดีนะก็มีอยู่ดีฮะ
แล้วก็ย่าเราดอกเราอยากไปเก็บก็ได้ อ่าเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ของดีค่ะหายาก หาได้ที่ตลาดค่ะวันนี้ ไปตลาดแล้วขึดยาก ขั้นตอนการซัวบัดนี้ อืม โปกแล้วพอ สับโปกโปกโปก แต่ว่า โหดแล้ว อืม ผักหอมก็ซอยเรียบร้อยเลยเด้อค่ะเด้อขาดบ่ได้เลยผักแพรว นะคะ ซาน้องงัวนี่ขาดไม่ได้เลยก็คือป่นกุ้งหั่นแหละ ถ้าบ่มีผักแพรวนี่บ่ได้เลยเด้อค่ะเด้อ นัวๆเลยเด้อ อืม เขาคั่วคั่วเองเขาคั่วนี่ก็ได้ น้ำปลานะคะ น้ำปลา จะเค็มเลยดิ เขาคั่วหอมๆคั่วเอง ราคาค่อนข้างแพงนะคะ แต่ก็อยากกินพริกขั่วเลยบัดนี้ โอ้คักอีหลี พริกขั่วเด้อค่ะเด้อนี่ อืม
เหมือนเขาเห็นผม
เห็นแล้วอันนี้แหละของคัก โซเลยค่ะ ใส่ลายแซบลายใส่หน่อยแซบหน่อยเอาอีก หน่อยโพดหน่อยโพดหน่อยโพดเออนั่นแหละเอาแบบสะใจไปเลย อันนี้เว้าตามความจริงเลยค่ะบ่ปิดบัง หอมก็ใส่ลงไปแล้ว อืมเป็นตาแซ่บขนาด มากินมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บบ่พอ คุณตาเพิ่นเป็นคนปรุงเอง อืมแซ่บแซ่บ นัวนัวแซ่บแซ่บมาแซ่บมานัวนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้บ่ได้กินให้เบิ่งถ่ายทำวิธีทำนะคะ ให้ดูครัวนางน้อยชาแนล มากินมาแซ่บนำกันค่ะ
มะขามต้มใส่บ่
มะขามก็ต้มใส่แล้วบ่เราว่ามันบ่ส้มใส่มะขามมันยังบ่ส้มอยู่
ใส่
มาได้ค่ะ เอาลำบีบมะนาวลงได้ไหมนี่ถึกสูตรอยู่บ่นี่พอ เอาค่ะ มากินนำกันแค่พอแค่นี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อค่ะเด้อถ้าเบิ่งมื้อแลงเฮาสิอันนั้นอีกกับข้าวอีกเด้อค่ะเด้อช่วงนี้ก็จะทำกับข้าวนะคะ
เอาไปแล้วบ่ถ้วยชาม
เมนูอาหารต่างๆ มาเบิ่งมาแซ่บของแซ่บอีสานค่ะ คนกินก็กินคนบ่กินก็มีเด้อค่ะเด้อขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมทุกท่านเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ ช่องนางน้อยชาแนลขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ